มีหลังคาสองชั้นเหมือนการที่เรายืนกลางร่มนะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะมีแกปช่องว่างระหว่างร่มกับบริเวณหัวของเรานะฮะ โดยที่ช่องว่างตรงนี้ครับ มันจะทำหน้าที่เป็นฉนวนกันความร้อนอย่างดีนะครับ หลังคา double roof คือหลังคาที่ มีการซ้อนกันสองชั้นนะฮะ ชั้นที่หนึ่งก็คือหลังคาที่อยู่ด้านบนสุด ส่วนใหญ่จะเป็นหลังคาจั่วหรือไม่ก็เป็นเพิงหมาแหงนหรือว่า lean to นะฮะ ส่วนหลังคาชั้นที่สองที่อยู่ด้านล่างนะฮะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็น flat slab นะฮะ ที่จะเอาไว้รองรับน้ำฝนหรือว่า เอ่อป้องกันความร้อนอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งการทำแบบนี้มันเหมือนการที่เรา มีหลังคาสองชั้น เหมือนการที่เรายืนกางร่มนะฮะ พอเรากางร่มเนี่ย มันจะมีหลังคาที่อยู่ชั้นบนก็เหมือนเป็นร่มเนาะ แล้วถ้าเราใส่หมวกอีกชั้นหนึ่งฮะ เป็นหมวกอาจจะเป็นหมวกแก๊ปหรือว่าหมวกมีปีกก็แล้วแต่อันนั้นเป็นเหมือนหลังคาชั้นที่สองนะฮะ หรือว่า flat slab เพราะฉะนั้นมันจะมีแกปช่องว่างระหว่างร่มกับบริเวณหัวของเรานะฮะ โดยที่ช่องว่างตรงนี้ครับ มันจะทำหน้าที่เป็นฉนวนกันความร้อนอย่างดีนะครับ เวลาที่ เราไปยืนอยู่ตากแดด แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีลมพัดผ่านเนี่ย ความร้อนก็จะถูกพัดพาออกไปจากบริเวณบนหัวของเรานะฮะ เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ร้อนมาก เช่นเดียวกันกับการที่เราดีไซน์บ้านหรือว่า ทำหลังคาให้เป็น double roof นะครับ นั่นคือการที่เราเหมือนกางร่มให้บ้านนั่นเอง วันนี้เลยมีบ้านอีกหลังหนึ่งที่จะพาไปดูนะครับ เป็นบ้าน มีการคิดถึงเรื่องของ การระบายอากาศ เรื่องการป้องกันความร้อนที่น่าสนใจ เป็นแค่ดูจากรูปก็รู้สึกได้ว่ามันเออมันน่าจะอยู่สบายนะ มันน่าจะเย็น ก็บ้านหลังนี้อยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับ ถ้าดูใน detail แล้วก็ดูจะเป็นบ้านปกติธรรมดา เป็นบ้านร่วมสมัยหลังหนึ่งนะครับ มีลักษณะของการเอ่อใช้ flat slab ร่วมกับการหลังการทำหลังคาเพิงหมาแหงนหรือว่า lean to นะฮะ เราก็จะเห็นว่าตัวหลังคาเนี่ยเขาแยกออกมาเป็นประมาณสามก้อนเนาะ เพื่อให้ผืนหลังคาเนี่ยมันไม่ใหญ่เกินไป หนึ่งคือช่วยลดความร้อนสะสมด้วยอะไรที่มันเป็นแมสใหญ่ๆเนี่ยมันจะสะสมความร้อนได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่เขาแยกแมสเนี่ยมันทำให้ความร้อนเนี่ยไม่สะสมอยู่มากนัก รวมถึงตัวหลังคาเนี่ยเขามีการยกขึ้นมาจากหลังคา flat slab ที่อยู่ด้านล่างนะฮะ ถ้าดูจากแบบก็น่าจะสักประมาณส่วนที่สูงที่สุดน่าจะอยู่ที่ประมาณเมตรหนึ่งหรือว่าเมตรกว่าๆได้ เอ่อเทลาดลงมานะครับ โดยพื้นที่ด้านบนเนี่ยไม่มีอะไรมาปิดบล็อกลมเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นการกางร่มให้บ้านแบบจริงๆเลย แล้วก็มีส่วนของทำการทำเป็น flat slab ออกมาเป็นชายคาค่อนข้างเยอะนะฮะบริเวณชั้นสอง ตรงนี้มันเหมือนเป็นการที่เรายื่น ยื่นร่มเงาออกไปทำให้พื้นที่ด้านล่างเนี่ยมันสามารถใช้งานได้โดยที่มันไม่ร้อนนะฮะ ในขณะเดียวกันมันก็ยังมีลมมีแสงสว่างที่เข้ามาได้อยู่นะฮะ เป็นการออกแบบที่เหมาะกับสภาพอากาศแบบร้อนชื้นแบบประเทศอินเดีย ซึ่งพูดไปแล้วมันก็คล้ายๆกับบ้านเราเนี่ยฮะ มี แดดร้อนจัดแล้วก็มีฝนตกนะฮะ ร่วมกับมีการใช้ส่วนของอิฐบล็อกช่องลมนะครับ ทำให้ตัวอาคารเนี่ยมันสามารถยิ่งระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ เช่นบริเวณไหนที่เขาต้องการที่จะระบายลมอย่างเดียว แต่ว่าไม่ต้องการให้แสงสว่างเข้ามาเยอะมากนะฮะ เขาก็จะใช้ตัวอิฐช่องลมนะครับ เป็นตัว ทำเป็นผนัง อย่างเช่นบริเวณโถงบันไดนะฮะ เขาก็ใช้ตัวอิฐช่องลมในการช่วยระบายอากาศได้เช่นกัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยคือการที่เขานำแสงสว่างเข้ามาในหลายๆจุดของบ้านนะฮะ แม้ว่าจะเป็นประเทศในเขตร้อนนะ อย่างประเทศอินเดียเนี่ย ถือว่าอากาศร้อนทีเดียว แต่ว่าเขาก็ยังเห็นคุณค่าของแสงแดดนะฮะ เขาพยายามเอาแสงแดดเนี่ยเข้ามาบริเวณด้านข้าง มีการเจาะสกายไลท์เพื่อให้แสงเนี่ยมันสาดส่องลงมา ในบริเวณนั้นเองเขาก็ตั้งใจที่จะเปิดทำเป็นหน้าต่างหรือว่ากระจกเนี่ย ให้สามารถมองออกไปแล้วมีแสงธรรมชาติเข้ามานะฮะ อย่างบริเวณโถงบันไดนี้จะเห็นได้ชัดว่ามันมีแสงธรรมชาติเข้ามาแล้วมันดูน่าอยู่ แล้วก็ดูไม่มืดทึบนะครับ ส่วนเรื่องของ planning ที่เขาเลือกใช้เนี่ยเป็น planning รูปตัว L นะฮะ จะว่าไปเป็น plan ที่รับหรือว่ากักเก็บลมได้ดีรูปหนึ่งนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราจะดีไซน์ Double Roof เนี่ยครับ มันก็มีประเด็นอยู่ประมาณ เอ่อ สองสาม ข้อนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ การจัดการให้ไม่มีสัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยเข้าไปในบริเวณ Double Roof หรือว่าบางคนคิดว่าเออก็ปล่อยให้เข้าไปได้แล้วก็มีการขึ้นไปเคลียร์หรือว่าขึ้นไปทำความสะอาดในทุกๆสามเดือนหกเดือนหรือทุกๆปี อันนี้ก็แล้วแต่ว่าบ้านหลังไหนจะมีการดีไซน์หรือว่า manage แบบไหนอะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราจะต้องขึ้นไป manage หรือว่าไปไปไป maintenance บริเวณนั้นนะครับ มันก็ต้องมีทางขึ้นเนาะหนึ่งมันอาจจะต้องมีบันไดอาจจะเป็นบันไดลิงหรือเปล่า หรือว่าเป็นบันไดที่ขึ้นไปแบบจริงจังเลยก็เป็นบันไดธรรมดาเนี่ยฮะเพื่อขึ้นไปบริเวณดาดฟ้าได้เลย สองคือเรื่องของส่วนที่ความสูงของ ระยะระหว่างหลังคาจนถึง พื้น flat slab นะครับว่ามันจะต้องมีขนาดที่คนสามารถเข้าไปทำงานได้ อย่างน้อยก็เข้าไปก้มๆได้นะมัน มันก็ไม่ควรจะต่ำกว่าแบบเออห้าสิบเซนนะเพื่อให้คนเนี่ยสามารถเข้าไปทำงานไปทำความสะอาดได้ หรือในแง่ที่เราคิดว่าเราจะไม่ค่อยขึ้นไปหรือว่า ไม่ได้มีขึ้นไปทำความสะอาดมากนัก เราจะต้องพิจารณาเป็นตะแกรงหรือว่าระแนงต่างๆ เพื่อที่จะกัน พวกนกพวกแมลงพวกหนูที่จะเข้าไปบริเวณ Double Roof ตรงนี้นะครับ ประเด็นต่อมาคือเรื่องของการกัน น้ำนะฮะแน่นอนว่า Double Roof เนี่ยมัน ทิ้งระยะขึ้นไปสูงจาก flat slab นะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสที่น้ำเนี่ยสามารถ สาดเข้ามาได้เวลาฝนตกนะฮะ เพราะฉะนั้นบริเวณ flat slab ที่เป็น พื้นที่เอ่อต่ำจากหลังคาด้านบนเนี่ยนะฮะ มันจะต้องมีการคิดถึงเรื่องการกันน้ำหรือว่าการระบายระบายน้ำอย่างดีนะฮะ หนึ่งต้องมีเอ่อท่อสำหรับ drain น้ำเวลาที่ฝนสาดเข้ามานะฮะ สองต้องมี overflow ฮะ overflow หมายถึงว่าถ้าในกรณีที่ drain ตรงนั้นมันตันนะฮะ มันจะต้องมี overflow ที่ เป็นเอ่อเผื่อไว้ว่าเวลาถ้าตรง drain ตรงนั้นมันตันอ่ะ มันยังมี overflow ให้น้ำมันออกไปได้ อาจจะเป็นออกไปด้านข้างก็ได้ หรือว่าออกไป เอ่อบริเวณท่อที่สำรองเอาไว้นะครับ สามคือส่วนของการทำกันซึมที่ค่อนข้างต้องแน่นหนาทีเดียว เพราะว่าตรงนั้นน่ะอาจจะเราจะไม่ได้ขึ้นไป service บ่อยนัก เพราะฉะนั้นการทำกันซึม อย่างดีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งนะฮะ ลองเอาไปศึกษาดูนะครับว่ามันมีส่วนไหนที่คุณชอบบ้าง แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้กับบ้านของคุณได้นะครับ สำหรับบ้านหลังต่อไปจะเป็นหลังไหนก็ติดตามต่อไปนะครับ